Louis Erard x Astro Boy Limited หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุดนาฬิกาที่สะท้อนความงามและความหมายของยุคสมัยใหม่ Louis Erard ช่วยเปิดโลกป๊อปคัลเจอร์ใหม่ๆ ด้วยการสร้างชุดนาฬิกาพิเศษ Louis Erard x Astro Boy รุ่น สองพันสามร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นการรวมศิลปะและความงามของการป๊อปคัลเจอร์เข้าด้วยกัน สำหรับผู้นำโปรเจกต์นี้แมนเวมส์กล่าวว่า เป็นก้าวแรกของแนวทางสร้างสรรค์ระยะยาวที่ผสมผสานวัฒนธรรมและวิธีการทำงานของการทำนาฬิกา สองพันสามร้อยสี่สิบ ด้วยการใช้ Astro Boy เป็นแรงบันดาลใจแรกที่ได้รับความรักจากเขาและแฟนๆทั่วโลก รุ่นพิเศษนี้ผลิตจำกัดเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุด และมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยการแสดงถึง Astro Boy ในแบบที่ไม่เพียงแค่พิมพ์ลงบนหน้าปัดแต่เป็นชุดสามมิติที่มีเลเยอร์และความลึกให้รู้สึกเหมือนกำลังทะยานออกมาจากจอภาพยนตร์ Louis Erard ต่อสู้กับ Tezuka Productions เพื่อดึงภาพประกอบต้นฉบับจากซีรีส์ยุคแรกมาตีความใหม่ผ่านงานขัดและแกะลึกบนหน้าปัดด้านหลัง Astro Boy คือวายร้ายประจำเรื่องในโทนสีดำเข้มนิ่งสงบแต่ทรงพลังพร้อมฉากเมโทรซิตี้แบบซาตินลายตั้งที่ช่วยสร้างมิติและเชื่อมโยงภาพแบบคลาสสิกเข้ากับงานวิศวกรรมร่วมสมัย ฐานครีเอทีฟใหม่ของรุ่น สองพันสามร้อยสี่สิบ ตัวเรือนของรุ่น Astro Boy ใช้แพลตฟอร์ม Louis Erard สองพันสามร้อยสี่สิบ ที่ผ่านมากกว่า สาม ปีในการออกแบบ ตัวเรือนไทเทเนียมขัดด้าน ขอบและเม็ดมะยมสเตนเลสสตีลขัดเงา ความบางเพียง แปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตร สายเชื่อมต่อสองวัสดุแบบขัดด้านสลับขัดเงา สองพันสามร้อยสี่สิบ เป็นหมายสำคัญในการดีไซน์ของ Louis Erard และเป็นพื้นฐานให้แบรนด์สร้างงานตีความทางวัฒนธรรมในอนาคตอีกมากมาย หน้าปัดที่สะท้อนความงามและความหมาย หน้าปัดถูกดีไซน์ให้เรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้ไม่มีตัวเลข ไม่มีความรกมีเพียงเรื่องราวให้คุณอ่านผ่านมิติของงานฝังหลายชั้น Astro Boy ในโทนสีสดถูกล้อมด้วยกลุ่มควันและเมฆร่องลึกขณะที่วายร้ายในเงาสีดำซ่อนตัวอยู่ด้านหลังวงแหวนด้านในพิมพ์สเกลนาทีเคลือบ Super-LumiNova หนึ่งสีฟ้าเพิ่มความโมเดิร์นในยามค่ำคืน ภาพรวมคือหน้าปัดที่ทั้งสนุกเต็มไปด้วยรายละเอียดและยังคงความงามแบบเรือนเวลาชั้นสูง มากกว่านาฬิกาคือความหวังในแบบ Astro Boy ในรุ่น สองพันสามร้อยสี่สิบ ที่ Louis Erard ได้สร้างขึ้นพวกเขาไม่ได้เพียงทำงานศิลป์บนข้อมือแต่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของ Astro Boy ออกมาให้กลายเป็นเรือนที่มีหัวใจสำหรับนักสะสมที่มองหาความหมายมากกว่าพื้นผิว